大家好 สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ทุกคน โอเคค่ะ วันนี้เปิดตัวด้วยอย่างนี้ต้องรู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ในชั่วโมงวิชาภาษาจีนถูกปะคะอ่ะเหมือนเดิมนักเรียนคะนำเล่มนี้ขึ้นมาก่อนเลย สัมผัสภาษาจีนเล่ม สาม ถูกต้องไหมคะ ขึ้นมาเลยอ่ะหากนำขึ้นมาแล้วนี่มันตาคายชูจะจะตาคายชู第三三三打开书第三อ่ะอ่ะ好的อ่ะ第三เมื่อวาน明天เราเรียนเรื่องอะไรคะ เรายังอยู่ในบทสนทนาของเสี่ยวเหมยกับซ่งฉายใช่ไหมเสี่ยวเหมยกับซ่งฉายเป็นยังไงกันบ้าง เข้าใจกันหรือเปล่า อ่า น่าจะเข้าใจ ให้เราซื้อทบทวนอีกหนึ่งรอบ โอเคไหมคะ เดี๋ยวจะทบทวนให้หนึ่งรอบแบบไวๆ ว่องๆ เลย อ่า อ่ะ โอเค มา เสี่ยวเหมยก็คือ อ่ะ สมมตินี่คือเสี่ยวเหมย ซ่งฉายคือเราซื้อโทรหาซ่งฉายอยู่คุยกับซ่งฉายแบบโทร อ่า รู้รู้กัวการเต่าเกาซิงหนีจิ้วอะไรพายพายโฉอ่ะรู้กัวการเต่าเกาซิงหนีจิ้วพายพายโฉอ่ะถ้าหากคุณรู้สึกดีใจคุณก็แค่ ตบมือเบาๆ โอเค ต่อมาเราซ่งฉายอยู่ในสายของเราซื้ออยู่เขาก็พูดว่า อืม你看起来很高兴อ่ะดูดูแล้วคุณมีเรื่องอะไรที่น่ายินดีใช่ไหม有什么消息有对不起อ่าโอเค有什么好消息มาอ่ามีข่าวอะไรน่ายินดีแน่นอน อันนี้ส้มชายสมสมชายพูดนะ อืม เสี่ยวเหมยก็เลยบอกว่า โอ๊ยไทยเก๋าซิ่งเลย เหมือนคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอะ แต่เป็นลมไปแล้วอะไทยเก๋าซิ่งเลยโหดีใจมาก จัวเทียน เมื่อวานเนี่ย เรื่องเมื่อวานเนี่ย จัวเทียน我们班的球队赢了อ่าทีมฟุตบอลของฉันชนะอ่า你怎么样คุณรู้สึกยังไงบ้างล่ะอ่าคุณว่ามันเป็นยังไงล่ะอ่าก็ทีมฟุตบอลฉันชนะ แต่ว่าซ่งชายบอกว่าปูเจนมาย่างเลย ปูเจนมาย่างเลยก็งั้นงั้นน่ะก็งั้นงั้นน่ะก็งั้นงั้นน่ะไม่เท่าไหร่ เสี่ยวเหมยก็ตอบว่าถามว่า เจินมาเลยเป็นไงอะทำไมเป็นงั้นนะเพราะอะไรอะอ่างงไงทำไมไม่ดีใจกับฉันเนี่ย ส้มใจว่าเสี่ยวเหมยนี่สมมตินี่เป็นส้มชายอยู่ สมชายเสี่ยวเหมยรู้รู้กัว我不高兴ถ้าหากฉันรู้สึกไม่ดีใจ我就可以发火吗ฉันรู้สึก ฉันรู้สึกโกรธได้ไหมรู้ฉันรู้สึกไม่โอเคอะตอนเนี้ยก็ฉันไม่รู้สึกดีใจเลยเสี่ยวเหมยบอก可以可以怎么了ได้สิได้สิมันเป็นอะไรใช่ไหมคะอ่าส้มฉายก็เลยบอก我的电脑坏了คอมพิวเตอร์ของฉันมันไม่โอเค มันไม่ดี电脑里的数学作业了เพราะว่าในนั้นมันมีการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ของครูการอยู่我太倒霉มันโชคร้ายมาก ฉัน ฉันโชคร้ายมากๆเลย อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ ต่อมาเสี่ยวเหมยบอกโอ้天啊真糟糕อ่า天啊คือโอ้ตาย真糟糕โหมันแย่จริงๆ อืมสมชาย我可以发火吗สมชายพูดเลยนะ我可以发火吗ฉันรู้สึกโกรธได้ไหม เสี่ยวเหมยเลยบอกว่าหืม不可以不可以ไม่ดีมั้งไม่ได้หรอกอืมไม่ต้องหรอกมั้งอะไรประมาณนี้ โอเคไหมคะ อ่ะ มาอยู่ที่ part คำถามสองข้อกรอบสีชมพูข้างๆ เขาเตะบอลกันอย่างนี้คำถามเขาบอกว่าเสี่ยวเหมย为什么很高兴เสี่ยวเหมย为什么很高兴เสี่ยวเหมยดีใจเพราะอะไร ใช่ไหม เพราะอะไรเสี่ยวเหมยถึงดีใจ อ่า ได้หมดต่อมาซ่งฉาย的什么作业没了ซ่งฉาย的什么作业没了为什么อ่าอ่ะโอเค ข้อสอง ข้อสองนะคะ ส้มฉายจะมีสอง part คำถาม เมื่อกี้ข้อหนึ่งผ่านไปแล้วใช่ไหม ข้อสองจะมีสองคำถามก็คือซ่งฉาย的什么作业没了ซ่งฉาย的什么作业没了อ่า ในนั้นน่ะ มีการบ้านวิชาอะไร และ为什么เพราะอะไรถึง ไม่ได้การบ้าน เพราะอะไร อ่า เราซื้อมีคำถามให้นักเรียนไปตอบใต้คอมเมนต์เลย โอเคไหมคะ แล้วมาเจอกันในวันพรุ่งนี้ ส่วนวันนี้เราซื้อใจเจียนเลย